สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่สะพานมอญอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ระหว่างทางมุ่งหน้าไปนี่ก็ข้างทางนั้นเขียวขจีด้วยธรรมชาตินะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นถนนหนทางที่คดเคี้ยวไปกับภูเขาครับ และวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ น้องผิงอัน ซึ่งเป็นนักเรียนที่โรงเรียนอู่ล่องลูกเพื่อนผมเองครับ ลูกสาวของเพื่อนผม ไปพบกับหัวใจมีตีน Ontheway และน้องผิงอันจะพาเพื่อนๆเที่ยวสะพานมอญอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ผมและน้อง ผิงอันจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่ สะพานมอญมองกล้องด้วยนี่สะพานมอญนั้นอยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดอะไร
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรีอยู่ที่อำเภอสังขละ เดี๋ยวน้องผิงอันและ ลุงวุฒิจะพาทุกท่านไปเที่ยวนะครับ ไปเลย
เพื่อให้กลมกลืนเข้ากับสะพานมอญครับ ก่อนที่จะไปเดิน เราก็จับน้องพิงอันแต่งตัวเป็นสาวมอญครับ ค่าเช่าชุดก่อนเข้าสะพานมอญ50 บาท แต่งตัวใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว ทางร้านบอกว่าผู้หญิงจะต้องนี่ครับมีผ้าพันคอด้วย น้องพิงอันแต่งตัวสวยแล้วนะครับ เป็นสาวมอญต่อไปก็เป็นน้องหยงหยง น้องหยงก็เป็นน้องสาวของน้องพิงอันครับ ขั้นตอนสุดท้ายของน้องหยงหยงก็ใส่ผ้าพันคอแล้วก็ ปะแป้งเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ ค่าเช่าชุด 50 บาทเท่านั้นเองเราก็กลายเป็นสาวมอญเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ แต่งชุดเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ก็ต้องแต่งด้วยครับ นี่คือปานและบิ๊กเพื่อนผมเองครับ แต่งตัวเป็นหนุ่มมอญสาวมอญ ที่ขาดไม่ได้จะต้องปะแป้งไม่งั้นไม่สมบูรณ์แบบครับนี่พี่บิ๊กปะแป้งเข้าไป อีกข้างหนึ่งเป็นไงนี่นะครับ ยิ้มละมุนนะครับ บนสะพานก็จะมีสัมภาระให้เช่า เทินบนหัวเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ เราจะได้เป็นสาวมอญกันแบบเต็มรูปแบบ นี่พี่ปานนะครับของน้องๆ หยิบสัมภาระมาดูแล้วก็เทินไว้บนหัว เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกยิ้มละไมครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะปาน
With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the clouds where the sun shines and
นี่คือมัคคุเทศก์นะฮะจะมาเล่าประวัติให้ฟัง
ครับให้เล่าเลยนะครับ
ประวัติของสะพานมอญนะฮะ
ครับผม
เป็นยังไงฮะ
ครับแล้วตอนจะเล่าด้วยผมนะครับ ขอแนะนำตัวชื่อก่อนสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิวสิ้นสุดกล่องสะพานไม้มีความยาวประมาณ 447 เมตร เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ 2528 สร้างเสร็จเมื่อปีพศ 2530 ครับก็ใช้เวลาในการก่อสร้าง 2 ปีใช้แรงมาทั้งหมด 400 กว่าคนสร้างด้วยไม่คิดค่าแรงสร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตมะนุสรณ์วัสดุอุปกรณ์หลวงพ่อก็จะเป็นคนออกแบบสะพานมีทั้งไม้แดงกับไม้สักครับไม้แดงทั้งหมด 557 แผ่นถ้าเป็นต้นเสาทั้งหมด 2,700 ต้นถ้าเป็นหงไฟสะพานทั้งหมด 40 หงครับสะพานไม้นี้นะครับ เคยรถวิ่งได้แต่ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วครับเพราะว่ารถ10 ล้อครับเขากลัววิ่งครับและเขาต้องไปสร้างสะพานปูนด้านนู้นสะพานปูนมีความยาวประมาณ 150 เมตร
ย่อ
ชื่อเต็มชื่อสะพานนวรัตน์ครับครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง
<laughs> เหมือนแรปเลย ย่
มอญครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งกะเหรี่ยงสามชุมชนมีมอญไทยมีกะเหรี่ยงฝั่งมอญ
อย่อ ฝั่งนี้ฝั่งมอญ
ครับผมฝั่งนู้นฝั่งไทยฝั่งนู้นฝั่งกะเหรี่ยงครับ
ฝั่งนี้ฝั่งไทย อ๋อสามเหลี่ยม
สามชุมชนมอญไทยกะเหรี่ยงฝั่งมอญทุกเช้ามีอาหารใส่บาตรครับ
จ้า
ฝั่งไทยวันเสาร์มีถนนคนเดินครับ
ย่อ
ฝั่งกะเหรี่ยงทุกวันพฤหัสนะครับ ก็จะมีตลาดนัดนะครับวัดศรีสุวรรณารามครับครับก็ส่วนหลังคาสีน้ำตาลด้านนู้นจะไม่ใช่รีสอร์ทก็จะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลครับ
อือฮึ
ปีใหม่เทศกาลก็พี่มากางเต็นท์นอนฟรีเองได้แต่ว่าต้องเต็นท์กับอาหารมาเองครับครับสมัยก่อนนะครับ
จ้า
มีแม่น้ำสามสายไหลลงมาครับสายแรกชื่อแม่น้ำสายซองกะเลียครับครับสายที่สองครับบีคลีครับอยู่หลังเจดีย์สายที่สามชื่อแม่น้ำสายลันตีสามสายนี้ไปประจบบทเก่าหน้าวัดเก่าจมน้ำเขาเรียกแม่น้ำสามประสบและเขาต้องก่อสร้างรีสอร์ทสามประสบสีส้มๆครับด้านบนด้านนู้นเลยนะครับครับแล้วขอบคุณครับพวกพี่มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมก็แต่พี่ไม่มีเดี๋ยวผมไปเป็น
เดี๋ยวมี
ครับครับ
น้องโดดโทษน้องโดดได้ใช่ไหม
กดได้
โดดได้ปะ โดดให้ดูได้ปะ
ได้ครับ
เฮ้ย <laughs> ก็มาช่วงเย็นบรรยากาศก็จะชิลๆนะครับก็ ไม่ร้อนอ่ะนะฮะถ้ามาตอนเที่ยงเราคิดดูแล้วกัน ไม่มีหลังคาไม่มีต้นไม้บังก็ร้อนนะฮะ วันนี้บรรยากาศที่อยู่4 วันคนก็เยอะนะ และบริเวณนี้ครับก็จะมีเรือนะครับเรือนำเที่ยว ไปดูวัดจมน้ำนะครับทั้ง3วัด นะฮะนี่คือบรรยากาศ ในยามเย็นของวันที่30กรกฎาคม65นะครับซึ่งเป็นวันหยุดยาว คนมาเที่ยวสะพานมอญก็คึกคักเลยครับทั้งสองฝั่ง นะฮะ คนมาเยอะนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คลิกเข้ามารับชม คลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ขอบคุณเพื่อนบิ๊กเพื่อนป่านที่ร่วมเดินทางเที่ยวด้วยกันในทริปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนเติ้งน้องผิงอันน้องยงยงเจ้าถิ่นพาเที่ยวครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมิตรรักแฟนชมคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณมัคคุเทศก์ด้วยครับบ๊ายบาย